นี่คือเกมอะไรไม่รู้ครับ ก็คือเป็นมีคนเป็นแมงมุม มี มีคนเป็นผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มี เออนั่นแหละ แต่ฉันอยากลองเล่นเป็นแมงบรุมมาเริ่มเข้าเลย
โอเค
ถ้านายไม่ถ่ายคลิปถ้านายถ้านาย ถ้านายไม่ถ่ายคลิปถ้านายไม่ลง YouTube นาย คนดูบอกว่าจะนายจะเป็นตาตุ่งตวงอยู่หน้าเซเว่น
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดมีคนอันนี้อยู่ โอเค
นายเข้ามานี้
โอเค
คนดูบอกว่าถ้านายไม่ถ่ายคลิปนายจะเป็นตาตุ่งตวงอยู่หน้าเซเว่น <laughs> โอเค มา อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย อันนี้มันดีจัง
อืม
ใช่ไหมทุกคน
กดหน้าจอ ไป ไป ไปยังไง
อ้า
ไปยังไง
ทำไมเกมมันลำบากจัง
ไปยังไง
ใช่ไหมทุกคน
ไปยังไง
เออ ยาก
ไปยังไงอ่ะ
ยากสุดๆเลยนะครับทุกคน
มันต้องไปยังไง ต้องเล่นยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน
เข้ามา
เออทุกคน
มาทางนี้
โอเค แต่ว่าแบบนี้มันสมจริงมากเลยนะครับ
เฮ้ย ดึงฉันหน่อย โอเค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  เฮ้ยเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งเว้ยน็อตน็อตเราต้องกระโดดพร้อมกันฉันรู้ ไป ห้า สี่ สาม สอง เออ นายนายนาย เออ อย่างนั้น
สุดยอด เกมนี้มันดีมากเลยนะทุกคน
ตอนแรกแค่เล่นมันเป็นเองนั่นแหละ ไป นาย เออ นายก็โดด
โอเค
เฮ้ย โอเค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 
อ้า
เฮ้ย เฮ้ย นายนาย น็อตน็อตแค่เดินแล้วก็กระโดด แค่เดินกับกระโดด พร้อมกัน มันจะขึ้นให้
เฮ้ย เนี่ยแมงมุมมันง่ายจัง
ยังถึงไหน
อ้า
โอเค โอเคโอเคนาย อุ้ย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 นายอย่าเพิ่งโดด โอเค โอเค ฉันขึ้นมาได้แล้ว นายไปก่อน
โอเคครับทุกคน สุดยอดมากเลยใช่ไหมครับเกมนี้ อ้า แต่ว่าเกมนี้มันง่ายจัง
แล้ว นายจะ แล้วนายจะไปเดินทำไม
ทุกคนเกมนี้มันง่ายจังมาก
โอเคโอเคโอเคน็อตน็อตน็อตอุ้ย อันนี้ยาก น็อต
อ้า
ยาก มันยากอ่ะ มันมันไม่มีจุด save ด้วยไง
อูเนี่ยยากจัง ทำไมครับทุกคนยากมาก
ยาก
มาก
ดิ
ยากมากเลย
ไม่ยากก็บ้าโอเค ให้นายลวง โอเค โอเค
อ้า
โอ้ย นายจะโดดลงมาทำไม เออ
เออทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับ
ไป
โอเค
ไป อืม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 อุ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคโอเคโอเค
อ้ามันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน
ไปทาง กระโดด นายกระโดดพร้อมเดินขึ้นอ่ะ เออ นายก็ปล่อยตัวจาก นายก็กดหน้าจอ กดหน้าจอ
โอเค
เออ เออ โหเล่นแค่นี้
อ้า
เออ กดหน้าจออีกที ฉันว่านายไปก่อน โอเค นายห้ามกระโดดไปไหน นายกดหน้าจออีกครั้ง
โอเค
โอเค เฮ้ย ไม่ได้ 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 โอเค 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 ไป ไปต่อ รอบนี้อาจจะยาก นายไปก่อนเลย
ปึ๊บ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 
นายกดหน้าจอ
อ้า
เฮ้ย นายอย่าเดินแรงดิ ถ้านายเดินแรง เฮ้ย นายไปทางนั้นเลย นายไปทางนั้นเลย นายไปทางนั้นเลย
ทางลัดเหรอ
นายกดหน้าจอ เออ มันไปก่อน
คุณก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย ขึ้นตรงนี้ได้ไหม เออ นายก็เดินขึ้น อืม
งูทางนี้น่าจะง่ายกว่านะ
เออ ลืมเลย ลืมแนะนำตัวให้คนดู
ใช่ฉันชื่อน็อตนะครับและอีกเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่ากีตาร์นะครับ
เฮ้ย อืม วันนี้มาเล่นเกมแมงมุม
ใช่ครับ
ซึ่งโคตรยาก อุ้ยแรงไม่พอเจ๊
มันพูดได้สองคนนะโอเค
เก็บกดหน้าจอ ไป อุ้ย อันนี้ยาก ดูทรงแล้วยาก โอเค นายจะกระโดดลงมาทำไมล่ะ
เกือบแล้ว
นายกดหน้าจออีกทีอ่ะ รู้แล้วเส้นใยนี่มีประโยชน์ยังไง เมื่อเราใกล้จะตกอ่ะ เราสามารถ
แล้ว
ไต่กำแพงได้
คุยกับนารากัน
โอเค
โอเค โอเค
งั้นไปคุยกับนารากัน
อ่ะ เกือบตกแซว
งั้นนาราเล่นแล้วไปคุยกับนารากัน
ไป
งั้นไปคุยกับนารากันนารา
อุ้ยอุ้ยน้ำหนักไม่ถึง โอเค
อีกหนึ่งชั่วโมงที่จะมาเรื่อยๆ โอเค ปึ๊บ
นี่ยาก
โอเค
โอเค นายไปไหนแค่กดหน้าจอ เฮ้ยอันนี้เหมือนจะยากว่ะ โอเคโอเค โอ้ย ตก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 อืมโอ้โหโอ้โหหมุนเป็นลูกข่างเลย อุ้ย น็อต เออ
ได้ทุกคน
เดี๋ยว
กระโดดกระโดดกระโดด
เออ น็อตนายห้ามเดินไปไหนนะ โอเค คราวอุ้ย คราวนี้เราต้องปีนใหญ่แล้ว สึกมันยาก โอเค นายมาทางนี้ ทางนี้ ข้างๆ เออ ข้างๆ
โอเค
เออ มีหอยทากตัวเล็กๆด้วย นี่
อันนี้ดูสูงจริงๆเลยใช่ไหมครับทุกคน
มันก็ มันก็แค่เราต้อง โอ้โห
ปุ๊บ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 
เฮ้ย
ปุ๊บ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 อ้า ทุกคนอันนี้ก็เล่นยากอยู่นะแต่ว่า เพราะไม่มีวันเพราะห้ามตายด้วยนะครับทุกคน
โหดีมาก รู้สึกว่า ทุกด่านที่เราเล่นเราจะใยใยแมงมุมนี่คือมีประโยชน์ที่สุดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ทุกคน
อุ้ยอุ้ยเกือบ เกือบ เออ
โอเค
อุ้ย อีกแล้ว อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเอ่อคลิปไม่ได้สั้นแล้วนะครับ แต่เป็นคลิปยาวแทน ผมจะไม่ได้ทำคลิปสั้นแล้วครับ
ฉันไม่ได้บังคับนายให้ทำคลิปสั้น ให้ทำคลิปยาวน่ะ พูดผิด
แต่ว่ามีแต่แต่ว่ามีผู้ในแต่ว่ามีผู้ติดตามหลายคนที่บอกว่าให้อันนี้คลิปสั้นนะครับ
นี่ด่านต่อไปนี้ อีกแล้ว
อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
ฉันรู้แล้วน็อต เราต้องเข้าไปอยู่ในนี้ มา รอก่อนรอ อย่าเพิ่งปะ อย่าเพิ่งเข้า รอจังหวะ ไปเข้าเข้าเข้า เข้า เข้า อุ้ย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  เป็นยาก
เข้าไปเลยเข้าไปเลยอ้า
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเพื่อ
ไม่ ทุกคนอันนี้เล่นยาก ขอจบแค่นี้ได้ไหม เพื่อน
ได้ได้ได้
เพราะว่าเดี๋ยวเราทำใหม่ไม่ได้แล้วครับ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ